สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับบาวฟีนนะครับทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับผม
ครับพี่น้อง นกเขาความ10ทิศแล้วนะครับ นี่จะไล่ไปเลยครับ ใส่ต้นม่วงนี่ละ ใกล้ๆมองอยู่นี่ละ 10ทิศคือนกเขาห่วมพี่น้อง อันนั้นถ้าไม่นกยังผลตอดเงางอแงงงอแงอยู่ครับขาวๆพุ่น ใช่ละพุ่น อันนั้นเดียวคำแพงนะครับ นกกระยางเหมือนกันนะ หรือนกอะไรหรือเหยี่ยว
ไม่ใช่
ไม่ทำไมหัวมันขยับขึ้นลงกันวะ
ดากนี่นะ
ฮะ
ดาก
ดากเหรอ นกอะไรวะ เอ้าอันนี้ก็จักนกหยังครับคำแพงก็ใส่ นะครับเห็นได้ไม่ทราบ รอลุ้น10ทิศครับพี่น้อง นี่ครับออกตอนกตีนผู้คือเขาครับ ใส่ตีนผู้เลยพี่น้องกระแดดนะครับ คำแพงก็ได้เดี๋ยวสิเอาอัน คู่แล้ว รอลุ้นมาครับนี่คือว่าพี่น้อง ผมสงสัยอยู่ว่านกอีหยัง เขาก็จับต้นนี้นะครับ ต้นนี้มันบ่มีใบนะพี่น้องเนาะแต่ว่า นกมันมีนกมาหวงอยู่นี่นะครับก็เลยมาใส่เบิ่งพี่น้อง เอาบังงามันครับบังห่มก็ได้ จักหน่อยก็สิบ่มีห่มแล้วล่ะพี่น้องมันแดดนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ไปเอาลงแล้วล่ะย่านนกฮ้อนนะพี่น้องเนาะ รอลุ้น10ทิศครับผม นี่นะครับบรรยากาศ นั่งอยู่เถียงนี่แหละครับ รอลุ้นรอชมครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องนี่ก็เขามาแล้วครับ แต่ว่าขึ้นเทิงๆเลยครับเทิงยอดครับ พูดนะ ว่าอยู่เทิงยอดครับพี่น้องครับ โอ้ยเขาสิเต้นลงมาหาบ่ โอ้ไตอยู่นะครับไต อ๋อนี่ก็บัง อันนี้นกป่านะครับ เฮ็ดปีนะครับนกป่า มีอ่างคำหนึ่งนะครับนกป่า เอ้าเฮ้ยอันนี้โดนหันสีลงบ่พี่น้อง ดูนะครับโดดอยู่เทิงเพื่อ อันนี้ก็อยู่ใต้อยู่นะครับเครื่อง ได้เครื่องต้นครับ เนี่ยพี่น้องขึ้นไปสาวขึ้นไปเนี่ย เนี่ยอยู่เครื่องหนึ่งครับ นกป่านบินทั้งเทิงครับ นะรอรุ่นรอบชมครับผม เต้นเข้ามาแล้วครับ เต้นเข้ามาไกลแล้วพี่น้อง นี่สิได้เห็นจังหวะป่ะครับ สิได้เห็นจังหวะช็อตเด็ดป่ะครับ นี่จังได เอาเต้นไปเต้นมาอยู่ครับ เอายับออกแม่ เอายับออกครับมันนี่ เอาเที่ยวเขาเที่ยวออกเที่ยวเขาเที่ยวออกครับพี่น้อง ครับ10 ทิศครับพอ10 ทิศครับมัน 10 ทิศก็อยู่ใกล้ๆพะเนียดนะครับ 10 ทิศนี่บางฟินขึ้นใส่ต้นม่วงครับพี่น้อง พอได้ลุ้นตอนบ๊ายบายครับพี่น้องครับ อ๋อ จังไดก็สิถ่ายให้เบิ่งพอได้ลุ้นไปนำกันนี่แหละครับพี่น้องครับ ความสุขของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ไผบ่ได้ไปก็เบิ่งคลิปเอานะครับเนาะ ม่วนแหน่หัวคือเก่าครับ ครับผม ครับผมครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ เวลา 5 โมงแล้วนะครับ นี่เลี้ยวมาครับ นะครับ นี่ครับ เท่าๆ นี่ครับ เดี๋ยวมาพี่น้อง ก็สิได้เอาลงแล้วนะครับ ฝั่งทางพุ้นเพิ่นก็เฮ็ดทางแล้วพี่น้อง รถบด เพิ่นตัดทางใหม่ครับ อาทิตย์ก่อนๆ นี่บ่าวฟินมาเขาเจ้าบ่ทันเฮ็ดทางนะครับ อาทิตย์นี้เพิ่นเฮ็ดทางแล้ว มันออกแล้ววะ ใช่แล้วครับ เอากลุ่มหน้าเดี๋ยวเสียซ้ำ บ่ฟิวลงพะเนียดบ่พี่น้อง โอ้ ยังอยู่นะครับ ฮะ เป็นหยังครับ เฮากะ โอกาสหน้ามาใหม่ครับ บ่ยากพี่น้อง บ่ยาก นะครับ บินขึ้น นกป่า ครับ บินขึ้นต้นใหญ่ ถึงเวลาเอาลงครับ ก็คือเก่าครับ มื้อนี้ก็ได้บรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเฮาคือเก่าครับ มื้อนี้ติดตีนภูนะพี่น้องเนาะ ตีนภู นี่แหละครับ บัดหน้าบัดหลังกะสิไปมาสะดวกแล้วครับ ฝั่งทางพุ้นนะครับ ฝั่งทางพุ้น เพิ่นเฮ็ดทางแล้วนะครับ เพิ่นตัดทางนะ ก็สิไปง่ายมาง่ายแล้วครับบัดนี้ เพิ่นก็ย่างบู๊ ป่าหญ้าคาคือเก่านะครับ นี่กะ ฝากพี่ฝากน้องเฮาคือเก่านะครับเนาะ <coughs> นี่ เอา ฝากพี่น้องเฮานะครับเนาะกด ไลค์กดแชร์ไว้นะครับเนาะกดติดตามบาฟินไว้นะครับแจ้งเตือนไว้ เดี๋ยวบาฟินก็สิมีบรรยากาศดีๆจังซี่ล่ะพี่น้อง มาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งคือเก่าครับ นะ มื้อนี้ก็ถึง วาระเอานกลงแล้วกะ ฝากพี่ฝากน้องเฮาที่เขามาเบิ่งเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้กะ ฟินกะ ขอลาด้วยภาพภูเขานี่แหละครับสวัสดีครับ